สุดอลังการค่าจัดงานแต่งนางเอกช่องดังกับสามี สร้างเสียงฮือฮาสุดๆ สำหรับงานวิวาห์ของนางเอกสาวช่องแปด นนนี่ ณัฐชา ชูมัคเคอร์ และหวานใจ แอ็คมี่ วรวัฒน์ นาคแนวดี นักร้องนำแห่งวง Double Deep และ ซี อี โอ นักลงทุน นักธุรกิจหมื่นล้าน หลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานาน สี่ ปี ในงานวิวาห์ของทั้งคู่ถูกจัดขึ้นวันที่ สาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ณ ลาแชเพลลี่ แบงคอก และล่าสุดมีรายงานว่า งานวิวาห์ในครั้งนี้อลังการงานสร้างสุดๆเลยค่ะ และมีราคาค่าใช้จ่ายสูงถึง สิบห้า ล้านบาทด้วยกัน เหตุตกแต่งด้วยดอกไม้ White Hydrangea White Rose White Tulip White Peony ที่ขาวสดและบานสะพรั่งทั่วทั้งงาน ซึ่ง import มาจากต่างประเทศ จำนวนน้ำหนักรวมกว่า แปดพัน กิโลกรัม เป็นดอกไม้ที่หายากเพราะนอกฤดูกาล